กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนสามีเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิพากันไปอ่างานวันเกิดของบ่าวจันเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
<laughs> ก็มื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อครบรอบวันเกิดของบ่าวจันเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อ่ามาชวนเนาะอ่านางมีเพิ่นไปนำพ่อแม่พี่น้อง
ไปเป็นหมู่บ่าวต้าบ่าวต้ายันผีหลอก
<laughs> เนาะเพราะว่า
<laughs> ก็เลยไปเป็นหมู่
แม่นแม่นเพราะว่าบ้านบ่าวต้ากับอ่าบ้านเขาอ่าบ่าวจันบ่าวเตียงเพิ่นก็คนละหมู่บ้านนะมันก็ไกลพอสมควรอยู่เนาะก็พอดีว่าเป็นอ่าทางผ่านอ่าพอดีนะเพราะว่าอ่าบ้านโคกใหญ่เนาะกับบ้านพีน
แม่นทางผ่านบ้านอยู่แล้ว
อ่าทาง แม่นพาทางตรงกันนะนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยอ่าชวนไปเป็นหมู่กันจักหน่อย เอฟ ซี เพิ่นสิว่าครอบอ่าสามีเพิ่นแล้วบ่เนาะไปนะ
บ่ต้องหอบเนาะไปนำเลยเถอะนี่
<laughs> แม่นมื้อนี้บ่ต้องครอบแล้วไปนำกันเลยมื้อนี้ก็จั่งใดมื้อนี้หยุดงานแต่บ่เคยได้ยินว่าหยุดงาน
อ่าลางานไปช่วยเวียกเพื่อนแม่อันแม่เสี่ยวเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญแจก
เอ อ โอ้เนาะ
ก็เลยลางานไปช่วยเวียกเพิ่น
จำพอแล้วซั่น
โดย
อ่าเพิ่นก็บ่ได้ไปงานเว้ยพี่น้องจังซั่นส่ำนี้ก็ยังบ่ทันเลิกดอกเนาะแนวอยู่โอเนาะ
แปดโมงปลายบ่ก็กำลังสิมาแล้วแหละ
อ๋อ โดยโดยไปซะเนาะจังซั่นก็ไปอ่าเนาะอ่าวันเกิดอ่าของบ่าวจันเพิ่นพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปอ่าเบิ่งไปชมเนาะแม่นไปเบิ่งไปชมทางงานวันเกิดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนอ่าบ่าวจันเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊อกินจะแซ่วอยู่นี่สบายดีสบายดี
โดย อวยพรวันเกิดให้เพิ่นเนาะ
ปอครบทีมงานเลยนี่ <laughs> ใช้กินเบิดป้าบ่าวต้าแล้วจังเนาะว่าดอกบ่มีโต๊ะนี่เนาะโอ้ย มายังนี่เนาะ
กินข้าวปุ้นบ่ต้า
เอ อกินหลายได้อชาบุญได้ออันเพื่ออันน้องน้อยเพิ่นแน่เนาะ
สิแตกแล้วท้องข่อยอะ
สิแตกแลเออเนาะเพื่อได้เฮ้ยหิวข้าวหิวน้ำได้เบิ่งเบิ่งไปลักจอบเบิ่งบ่จันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่บอกเพิ่นดอกเนาะว่าสิไปหาเพิ่นนี่เบิ่งปอดโทผู้ใดเด้นี่เนาะลายอันนี้นี่บ่ต้าก็บ่เคยหามาอันนี้เทื่อนี่โหเพิ่นเป็นพ่อครัวเองเลยทั้งนี้ทั้งใดเด้เจ้าของวันเกิดนี่เนาะสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดยโดย
กกำลังลงมืออยู่
เออกำลังลงมืออยู่สบายดีบ่เตียงจังได๋คือลงมือเองเลยอันนี้
เอ้าเฮ็ดได้เสียบ่มีผู้ลงมือ
ปอโธ่
โดย
บ่มีแม่ครัวเพิ่น
ก็แบบสูตรเพิ่นเนาะ
โอ้สิ
ลองสูตรเชฟ
โอ้สิเฮ็ดผู้ชิม
บ่บ่แม่นครับ
เออ พี่น้องเอ้ยเอาบาทนี่เอาผักหอมมาใส่พร้อมบาทนี่พูน
บัวผักหอม
เออผักบัวผักหอมอันนี้มันยังบาทเหลืองเออเฮ้อเป็นแต่อยากอยู่เด้เนาะ
อัน
อันนี้อันนี้อ่าแครอทเนาะ
เออ โอ้แครอท
อ่าบ่จัน
เอ๊ะ
อันผักหอมเจ้าจะช่วยบ่ดอกบ่
ผักหอม
แม่น
เนาะถ้า
ไว้ไว้ใส่ตำแจ่วเด้อจ้ะ
ถ้าซีมเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็คือสิเป็นครั้งแรกแล้วสิได้กินฝีมือบ่เตียงบ่จันแน่เนาะยังถ้าบ่จิตกับบ่แสนบาท
มาค่ำมื้อนี้เนาะ
โอ้มื้อนี้
อ่ายกย่อข้าวน้ำยังบ่ท่วงบ่ทัน
เออ
จังใดก็นั่งอ่ากินขนมจีนท่าเด้อพี่น้องเด้อ
โดยมื้อนี้ออกไปทางนอกพร้อมบ่
โดยไปไปคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
เออไปเวียกไปงานเอ้าเฮ็ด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 ซะเนาะ
โดย
โดยบ่ท่าก็บ่รบกวนแล้วจ้ะ
อ่ะขออนุญาตเฮ็ดของกินก่อนพี่น้อง
เอ้าเนาะ บัดนี้หม้อหยังนะนี่
หม้อต้มไก่เนาะ
ต้มไก่
โดยสบายดีเนาะ
อ่าสบายดีบ่บุญเนาะ
โดยโดย
เบิ่งชัดตรวจเบิ่งก่อนนะนี่เนาะเป็นจังได๋บ่บุญคือเสียงน้อยๆถอยลงแท้นี่
แต่คนเจ็บคนป่วย
โอ้ยโอ้ยเนาะ พี่น้องมานั่งกินขนมท่าเนาะเพราะว่าบ่าวเสียงเพิ่นยังเอ้ยบ่าวเตียงกับบ่าวจันเนาะยังพากันลงมือเฮ็ดแต่กินอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินเบิดปะแล้วนี่เนาะเอามีเพิ่นก็นั่งขม่ามอยู่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่าวแสนมาแล้วบาดนี้สบายดีบ่าวแสน
สบายดี
เออเนาะ
ตามมาแต่โดนบ่นี่
พวกฮอดนี่แล้วจึงได้กินข้าวแล้วบ่นี่กินข้าวแล้ว
ยังยังไม่ได้กินเออใต้กินมันป้าแล้วจักนี่
เอ อ ยังแล้วเนาะบ่แพ้บ่ยาวบ่ยาวกับกินกับบ่ชวนมึงแน่สร้างเป็นแท้นี่
นั่งมาเสียนนั่ง นั่งนั่งมาเสียนนั่ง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 
พะเยากินแต่บ่
อือหือ
นั่ง
ยังอยู่
กรอบๆเลยเนาะ
นั่ง
อย่าบอกว่าอีไม่ติว่ายาวค่ะ
นั่งนั่ง
บ่แซนนั่งนี่นะบ่แซน
เออได้ก็ได้ก็ว่ายาวนี่บ่
นั่งนี่นะ แม่นเอาฮักขึ้นรถเนาะ เอาเลยเอาเลยเนาะเพราะว่าตำมันต้องยามกลางค่ำกลางคืนนี่บ่ปานใดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมลูกไม่ใช่น้อยๆผู้นี้นี่
อ่าสบายดีอยู่ล่ะสบายดีอยู่
จ๊ะเอ
นี่นี่พี่พี่พี่ทุจ้าทุจ้าอยู่
พี่ ผู้ชะไว้
ทุจ้าก่อนไป
เออ
เอ้ยเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นบ่สบายดีสบายดีอยู่ทุจ้าอยู่
ฮะ ทรงผมนี่คือทรงผมนี่คือไอ้เตียงอยู่นี่แหลมๆนี่
เอออ่ะยืนกันยืนกันนะน้องบิวลี่นี่แหละน้องบิวล
ยืนเลย อ่านี่แหีละเนาะพูนงามคือพ่อคือแม่เลยพ่อแม่พี่น้องพูนยิ้มเป้ยได้เนาะได้ยินว่าว่างามนี่
่ อ่ะเบิ่งเบิ่ง
มามามานั่งกินขนมพ่อแม่พี่น้องไผจะลูกไผจะนั่งกระเมื่อมอยู่นี่
ลูกผู้ขี้ไล่นะฮะ
สิลักออกมาหลิ้นนำอยู่เฮือนอยู่นี่
เอ อมันยังอยากเนาะเออผู้ชาวนี่บ่เนาะเพิ่นถามบอกเพิ่นได้แม่
บันพีนบันใกล้ๆ
เอ อมาแต่บ้านพีนเพิ่นว่า
พินเนื้อ
กินเหนือเนาะไปแถวนั้นทางเปื้อนระวังเพิ่นว่างเล็กกระปูได้เนาะ
ระวังเด้อกันนะเพื่อนเฮาบ่แม่นี่เพิ่นว่า
<laughs>
กันนะเพื่อนบ่แม่มากปูโลด
เนาะ
เนาะ
อืมผู้ชายผู้หญิงไง
มันยิง
ผู้หญิงบ่ย่านบ่ฮะฮะ
บ่ส่งดอก
เนาะ
แนมหน้าคัก
แพงอยู่บ่เด็กน้อยนี่ฮะแพงเพิ่นว่าแพงอยู่เลยจะเอาบ่ไม้นี่เนาะเบิ่งเอาไม้ให้เพิ่นก่อนจักหน่อย
นี่บ่
อ่า
พอพอได้ยินเสียงนำกัน
เดี๋ยวว่าอยากเว้าผู้เดียวเดี๋ยวว่าอยากเว้าผู้เดียวบ่เห็นเว้าอยู่
อืมเนาะ เว้าผู้เดียวก็บ่เป็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพุ่นน่ะโต๊ะเต็มแล้ว
โตเต็ม
เอามานั่งนะแม่บ่จิตเนาะโอ้ยมืดแท้บ่จิตเนาะมานั่งพี่มานั่งบ่แจ้งพี่
เข้ามานั่งในพี่ก็ได้แต่ว่า
มานั่งพี่บ่แซน
เบิ่งอันนี้แหละ
ฮะ
เบิ่งกล้องแหละ
อ
เดี๋ยวเบิ่ง
เพิ่นอยากเบิ่งเอ้ยสองสองหาไป
ืม เพิ่นก็อยากเบิ่งกล้องเนาะโอ้ทั้งนั้นอยากกินเบียร์
สะแพง
ใช้มาเลยลูกห้องหมาให้เพิ่นดู
ไอ้กว่า
อะไร
เราตอนนางเพิ่นบ่มานะบ่บ่จิตฮะเออจังได๋เพิ่นเลิกเวียกค่ำบ่เดี๋ยวเพิ่นเลิกเวียกค่ำเพิ่นว่า
เลิกเรียกคำแล้ว
บ่ต้าก็ไปลอยเนาะอ่าส่วนอันสามีเพิ่นมานำพ่อแม่พี่น้อง
ว่าอะไรไปลอย
ก็เคยเข้ามาดูอยู่บ่
ชวนมาเป็นหมู่
เคยเข้ามาดูอยู่บ่
ก็มาอยู่ยามเป็นบุญหรือว่ามีเวียกนำเพื่อนแม่หักเนาะ
มาอยู่เนาะโดนๆเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็มีก็มีแม่หักอยู่นำบ้านอยู่เด้ก็เลยมาอ้ยู่
โอ อืมบ่ต้าบ่ได้หน้าไว้หลังดอกแม่พี่น้องมาฮอดก็กินเด้เนาะของคนมากินแต่เก่าอะนะ
คือทรงหิวข้าวเนาะ คือว่าหิวข้าวจังได๋บ่วะ
กินโลด
<laughs> แม่
ญาติขนมน้องกินอีกได้นี่ฮะ
งำงำงำ
ให้แม่นะ
งำ
ลุงตาลักกินขนมนะ
เยี่ยมเยี่ยมน้องใช่บ่ต้าเฮ็ดเนาะ
เอิ้นลุงดู เอิ้นลุงโลดเฒ่าแล้ว
โดย
อ่าสบายดีลูกสบายดีสบายดีก็
สบายดีล่ะ
สบายดี
อ่าสั้นแหละบ่เนาะอืม
สบายดี
จะเป็น
เฮ็ดหยังน้อบัดนี้
อ่าเฮ็ดจังน้อเพิ่นว่า
อ่า
กินขนมอีหล่าเอ้ย
ถามได้ไหม
บ่าวกินขนม กินน้ำบ
แซ่บ่บ่ถามไหม
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
<laughs> ถามเองตอบเองเนาะ
เบิ่งผู้นี้นะเบิ่งคักอะไรเลย
<laughs> อืมเนาะ
บ่ได้ย้าน
เบิ่ง
ทิ่มตาโลด
เฮ้อบาดนี่เออ
<laughs> ทิ่มตาโลด
สิสู้บาดนี่สิสู้เนาะเบิ่งขออนุญาตถามชื่อก่อนเด้อแต่ละคนบาดนี่เนาะยังบ่ได้ฮู้ได้เนาะแม่นแม่นเบิ่งเบิ่ง
เข้าห้องน้ำก็เด้อเรา
อีเข้าห้องน้ำแล้วนะเอาเริ่มจากผู้นี้ก่อนเนาะ
ถามชื่อไปเข้าห้องน้ำก็เด้อเราอ่ะ
โดยชื่อจังใดเนาะบัดนี้
ปานเด้อ
เออชื่อเอ้ยปานเนาะผู้นั้นนี่คือสิฮู้ดีอยู่เด้อ
คือจิฮู้ดีดอกเนาะ
<laughs> ไอ้ทองมี
เออบ้านแบบนี้แล้วเนาะ
บัดบัดบัดผู้นั้นเด้จ้ะ
ใช้ลูกใช้
ใช่ล่ะ
ใช่
ใช้
ชื่อเย็น
หาขนมบ่
อีหลาหลักนอนเลยลูก
เออเอ้ยเย็น
หลักนอนเลยแนมแนมเลยนะบาท
บัดผู้นี้ก็ เอ๊บ
คือจิฮู้ดีอันนี้ก็ดี
เออคือสิฮู้ดี
เฮ้ย
น่าจะต้องเว้าได้เนาะ นางเอกเบาเตียงพ่อแม่พี่น้อง
เอออยากกินแน่อยากกินแน่กินยังลูกกินน้ำบ่ปลาใช้เอาน้ำให้น้องกินนะนะน้ำเปล่านะใส่ใส่แก้วนะก้อนแค่อันหนึ่ง
นี่ก็ เบายาวเบายาวชาแนล
จับน้ำก้อนแค่แน่ก้อนหนึ่งน้ำก้อนแน่
เอาบาต้าสูง
เออ เอ้าจังว่าไปไปยืน
พอแล้วอ่ะ
ตอนเด็กน้อยกินยังเนาะ
อ๋อก็มันเป็นน้ำกรรมพันธุ์นะ
อยากนอนก็นอนคืน
เอ
ของแม่
บ่ได้
อ
สบายได้
ตื่นตอนกลางคืนเลย
กรรมพันธุ์แม่ไอ้แม่พ่อจะสูง
สบายนี่นะ
เอ
บ่ได้ให้ในห้อง
อเนาะกะ
ถามว่ากรรมพันธุ์นั้น
แม่น
พ่อแม่เตี้ยนี่เฮ็ดจังไดก็บ่สูงหรอก
ถ้าอยากนุ่มแล้วก็รับรถ
บ่สูงเนาะคือบ่ต้านี่สูงกับบ่สูงต่ำกับบ่ต่ำปานกลางเนาะกระเทินเนาะ
อย่าเพิ่นผู้ดีงามได้บ่เนาะใช่ไหม ของเองพี่น้อง
ห่วงมือ
ยอยอยอ
โย่เนาะ
ยอยอ
เอ่อ ต้องย่องเจ้าของไว้ก่อนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลอยได้ตก ไปใส่ก็บ่ได้
พูนบ่าวจิตเพิ่นก็ยังอ่าสารวนวนเวียนอยู่เนาะพูนเนาะ
ย่างน้ำเพื่อนนี่แค่อยากลุก
เมื่อยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จนไปกวดบ่จึงฮู้
ไปกวดมันจะได้เซ็น
สามีเคยเห็นแล้วบ่บ่เตียงฮะ
โดย เคยเห็นอยู่ก็เห็นดุอยู่แต่
เคยเห็นบ่อยากอยากเห็นตัวจริงบ่
เห็นตัวจริงตลอดเพราะว่าตอนแวะมาหรือว่าไกลไปไกลมาก็เห็นอ้ายเราอยู่นะแต่บ่กล้าทักเพิ่น
เออ เอ อเนาะ โดยบัดเบ้าจันเบ้าบุญเบ้าเชียงมายังเคยเห็นบ่กูคนน่ะบ่
นะ เคยเห็นผ่านๆแต่บ่จื่อชื่อเนาะว่าคนใดเป็นคนใดแน่
ไปเนาะบ่ท่าสิพาไปเบิ่งไป
ไปบ่
แม่นเพิ่นอยู่อันเฮือนครัวน่ะเนาะเดี๋ยวบ่ท่าสิพาไปเบิ่งบ่แม่พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังตัวจริงก่อนเนาะ
เนาะสิพาสามีเพิ่นอ่าไปเบิ่งไปไปไปนี่แหละนี่เนาะเพิ่นนี่
ไปทางนี้ก็ได้เนาะ เปิดกล้องบ่
เนาะเออนี่เพิ่นก็จะเชียงสบายดีกับเพิ่นก็ได้เนาะเข้าไปหาเพิ่นนี่
สบายดีอ้าย
อ่าสบายดี
โดย
ๆโดยสบายดีโอ้ไอเตียงมานี่
สบายดีโอ้นางเอกว่าต้าบ่นี่
แม่นเพิ่นอยากเห็นตัวจริงเด้เพิ่นอยากเห็นตัวจริงอ่ะ
กินตัวจริง
อยากเห็นตัวจริงอ้ายๆมีแต่คนหล่อๆ
แม่นอยากเห็นตัว
โอ
เนาะเคยเห็นแต่นำมาซ่องเนาะ
้
มาพี่มาพี่พี่น้องเลย
ตัวจริงกันนะคืออะไรใครย่อยชื่อแล้ว
อันนี้
บ่ที่จริงนะไอเตียงน่ะ
มเหสีของ
โอ้ว่าแล้วไม่สิ
มามเหสี
น้องหักน้องหักว่า
เออ
ของมัน
หยอกเนาะ
อืมอ่า
เนาะ
เอ่อยัง
บอต้านางเอกบอต้าซะ
บาต้าเนาะ
โอ้ย
บอต้าซะ
โอ้
เอเนาะพี่น้องเอ้ยนี่นางเอกเพิ่น
เพิ่นบ่จัก
โดย
เฮ้ย
ก็ถือว่าอ่าสามีเพิ่นก็ได้เห็นแล้วเนาะอ่าเขาบ่เตียงเพิ่นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกินอ่ามายุบมาย่วยอยู่ <laughs> เอาก็ถ่ารอก่อนเนาะถ่ารอกินก่อน
น้องหมา
เนาะ
นั่งถ่ายอยู่เลยบ่
เป็นจังไดรอทุกคนแม่นบ่
รอทุกคน
เออรอทุกคนเพิ่นว่าเอ
<laughs> หน้าตาดีเพราะว่าเคยเห็นแต่น้ำซองน้ำยังเนาะก็บ่ได้เคยเห็นตัวจริงปานใดดอกเห็นแต่ไอเตียงผ่านๆหั้นนะ
อ เออเนาะ โด
โดยวันนี้ก็มีแต่ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนาะก็ได้เห็นตัวจริงพอละ
อ่าเนาะ โดยโดยโดยเขาบ่เตียงเพิ่นปรุงกันเครื่องปรุงก้อนบาดนี่
ใส่
เอ
ใส่น้ำปลาเนาะ
อโอ้
ใส่เบิดกระปุกเลยน่ะ
เป็นแต่
เบิดเท่านี้บ่นี่
แม่เป็นแต่กินอยู่ได้นี่เนาะอืดน้ำลายแล้ว
เบิดเลยเบิดเลย
บ่บ่ยาวเจ้าคือเป็นคนอย่างฉันน่ะคือกินก้นหมูแท้น่ะเออเนาะซีมเพิ่นว่า
เบิ่งล่างให้เราด้วยนะบ่จัน
ปอ
เดี๋ยวสิพ่ออยู่บ่เนาะ
บ่พอได้นี่บ่จาน
ไปเลยบ่จันเลย
โน
อย่าตีมาบ่แซ่บได้สิ
ระวังผมร่วงผมหล่นนะเนาะ
บ่ยาแล้ว
มันจังแซ่บเนาะ
มันจังซี่
เออในนั้นแล้วคักอยู่
บ่มันหม้อใหญ่มันบ่ได้พอมันได้นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าอันมันหม้อนี่โห้ย อิ่มเยอะแยะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า มีบ่บ่จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแบบอ่าแม่บ้านสบายเลยเนาะ
แม่ยายมันยิ่งจักไปใส่เพิ่นเนาะ
โอ้ยกะยุคนี้มันนั่นนี่ได้เนาะ <laughs> ให้เพิ่นโอ้เพิ่นล้มกันแบบสบายพุ่นแล้วแม่ย่าแม่ยิงก็ได้ บ่บ่เตียงก็เฮ็ดเฮ็ดแต่มื้อนี้บ่หรือว่าอันอยู่เฮือนอยู่หยังปกติก็เฮ็ดอยู่บ่
บ่ข้อยเฮ็ดแต่มื้อนี้แหละ
เออ <laughs> ก็เดียวว่าเฮ็ดกินคุมื้อนะ โอ้หาเฮ็ดมื้อเดียว
เจ้าได้กินฝีมือข่อยนี่โชคดีแล้ว
<laughs> เนาะ
บ่ฮู้ว่าเจ็บท้องหรือว่าจังไดนี่
เจ้าเจ้าแล่นเข้าห้องน้ำนำบ่ทัน
ว่าดอกเนาะ จนท้องลุท้องลวงปานนั้นบ่เนาะ
มันสูตรจำมาปุจำมาปุ้ยเนี่ย
บ่เนาะเนี่ย
สูตร
ฮะ
มันสุขภาพได้นี่เพื่อสุขภาพ
สูตรสูตรอันสมุนไพรว่าแล้วกันเนาะ
สมุนไพรได้
สูตรสมุนไพรอันล้วนๆเลยพ่อแม่พี่น้องแต่เบิ่งก็เป็นตาแม่นอยู่ดอกเนาะ <laughs> จักเฮ็ดจักหอนจัก
บ่เตียงบ่เตียงหารอชื่อมาจนสิเบิดตลาดผู้ใดพี่น้องเอ้ยนี่เนาะสมุนไพร
ชัง โดยเอ อ โอเคจ้ะเนาะบ่าวท่าก็สิไปนั่งท่ากินคือเก่าบัดนี้
นะทะเลาะทะเลาะเด้อทะเลาะรอรออันน่ะ
โดยโดยไปเนาะ
อ่า
นั่งท่ากินก่อนได้บ่าวต้าก็เว้าหลายได้เนาะแซวๆอยู่แม่พี่น้องเอ้ยถือว่ามื้อนี้ก็มาหลายคนเนาะโอ้ยนางเฮ็ดคือเรื่องกันถ้าชูสลออยู่เนาะ <laughs> มื้อยังยังอีกจักมื้อเอื้อยนี่ฮะ
ยังบ่ฮู้เอื้อยก็อยากให้มันออกมาแรงนี่แหละ
เอ อ โดยแบบแบบจังได๋หนักอยู่บ่นี่นะ
นัก
หนักอยู่บ่ท้องนะ
เร็วสินัก
บ่แบบก็เคยสงสัยเลยเอื้อยแบบว่าเวลากินเผ็ดหรือเวลากินเผ็ดกินน้ำหอกน้ำฮ้อนลงไปใช่มันบ่ลวกเล็กน้อยบ่วะหรือว่าบ่แสบตาบ่จังซี่นะ
โอ้
ก็เคยคิดอยู่ใดเนาะ
จังว่าแน่เลยก็คือว่าบ่ได้เป็นหยัง
เออ
วิววิวหัวเราะ
เนาะ
วิวหัวเราะ วิวหัวเราะด้วยค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนๆรู้สึกแต่ว่าพอกินน้ำเย็นน้ำหยังไปนี่มีแฮง
เออ แล้วก็แบบตีงดึกดิกดึกดึกในแบบคือในอันโทรศัพท์โทรศัพท์อันที่เห็นอยู่บ่แบบชั้นอยู่บ่
ติงอยู่แต่ว่าบ่ได้ถึงว่ามาเว้านำแม่ได้ดอก
โอ้เนาะเพราะว่าเห็นยุมกันลังเทื่อกันในคลิปเนาะเต้นตึ้มบึ้มบึ้มในท้องเลยที่นะ
ว่าเออเอ้ยก็อยากเห็นอยู่แบบนั้นน่ะแต่มันบ่
ก็
จังไรเป็นมันนั่นอยู่จังแต่เฮาเดียวเองเนาะ
เนาะยังเดียวบ่เห็นนะบางที่มักม่วนก็มีแน่เนาะ
ถึงว่านะ
เนาะ
เอ้ยก็บ่เห็น
บ่เห็นเพิ่นว่าจังได๋ยังบ่ได้เป่าเค้กบ่นี่เหรอ
แม่น
อยากเลยเด้นี่เนาะ
ยังยังถ่ายจะภาพเพิ่นกับ
เออยังถ่าเจ้าภาพเพิ่นอยู่
ต้มไก่อยู่
โอ้ยบ่จันจักเฮ็ดหยังเนาะบ่จันดนดี
ต้มไก่ต้มไก่
เนาะ
เพิ่นเพิ่น
เออใช้ซะอันเมียบ่จันเพิ่นน่ะ
มีว่าจันเด้นั่นน่ะ
ไผผู้ใดเนาะ
เสื้อขาวอันน่ะส่งกับเครื่องสีดำหั่นผู้งามหั่น
เออพุ่นบ่ เบิ่งฉันซุ่มกล้องสบายดีแต่ไกลเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเมียบ่จัน อ๋อได้ยินเฉยเนาะสบายดี โอ้โหบ่าวต้าเสียงดังชัดเจวปานนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยไปนั่งท่ากินก่อนพ่อแม่พี่น้องยังอีกโดนอยู่ดอกเนาะ จังได๋บาดนี้ ได้กินหยังได้แล้วนี่ กินน้ำโอ้กินน้ำเขียว อ่ะเนาะอ่านั่งให้เพิ่นลึงกันก่อน เพิ่นยังบ่ทันลึงไงเนาะบ่าวต้านี่ไปใส่ลึงหันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัน
เอา
อันเตียงเพิ่นเมาเค้กมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสามสี่ก้อนพุ่นน่ะ
เดี๋ยวพร้อมกันเลยเนาะ
เนาะ ตอนตอนนี้มันก็สิมืดๆแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเฮาปิดไฟเนาะบ่จิต
เอาเปิดแล้ว
อ่าเปิดไฟแล้วบัดนี้เพราะว่า อ่าบัดเพิ่นสิเป่าเพิ่นอยากปิดเด้
แกะแกะแกะช่วยกันแน่พี่น้อง
โดย บ่เตียงเพิ่นได้มาสามก้อนพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าบ่จิตบ่เซียนก็มากินเนาะมากินซอยอะนะ
บ่มีหยังเนาะละ
โดยโอ้ยมากินซอยเพิ่นนี่แล้ว
กินซอยเพิ่นเนาะเอาไปซื้อหลายเนาะ
เออแต่
ว่าเตียงว่าเตียงซื้อมาหลายเนาะ
แม่นบ่เตียงชื่อมาลายแล้ว
เด็กน้อย ย่องหัวกำอยู่
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โยเนาะเพิ่นอยากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่าวต้าก็ใหญ่มาใหญ่มายี่สิบปีบ่าวแสนเลยหากลังได้กินเค้กปีสองพัน
กินน้ำกินเบิดดอกไม่อะไร
บ
ยี่สิบ่ ได้กินเค้กได้
ปีสองพันเก้าเหรอ
เออได้กินเค้กปีสองพันยี่สิบเนาะ
ใช้ต้มไก่เขา โอ้เข้าในเนาะ
พี่เนาะต้มไก่ก็หอมห่วยๆอยู่
บ่บ่ได้ฮอดบ่หมอ
บ่ได้เจ้าไปเอาไปไปใช่รถไปเมื่อเฉยนะ
ฮ้อนแล้วเนาะ ไก่นี่ก็อื้อแล้วแหละ โอ้บัดบ่แสนได้ละเอ่อวิทย์แล้วบ่บ่แสน
ฮะ
วิทย์เลยเนาะเออปีหน้าเนาะบ่แสนเนาะ
วิแล้วบ่เจอกันปีหน้า
บ่แสนอยากได้หยังปีหน้านี่
เออ
บ่ต้าสิซื้อให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกนำหลังเนาะ
เออ โดยโดยเพราะว่าบ่ต้ากับวิทย์แล้วพ่อพี่น้องปีหน้าเลย
เนาะช่วงโบต้าช่วงปีใหม่พอดีเนาะปีใหม่พอดีแล้วเนาะ
อ่า ปีใหม่เนาะ แม่นแม่นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ่าว่าเอ้าบาทนี่ อ๋อโทษโกอันนั้นก็อันเมียอันเพิ่นเนาะหรืออันแฟนเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สหายใครเนาะ
อ่านางเอกของบ่าวบ่าวจันเนาะ
แม่นแม่น
นางเอกเพิ่นนั่นก็ลูกสาวเพิ่นเพิ่นก็กำลังมีลูกคนเดียวนี่บ่แม่นบ่
เอาสหายชาวเจ็ดบ่ยาวบ่จองอีก
แม่นแม่นกำลังมีคนเดียว
เออกำลังมีลูกผู้เดียว
ตายแล้วหน้ามันทันได้อาบอยู่ซ้ำป่านนี้
โดยโดย
กั้นเหี่ยวแต่เว้นโผล่แต่ว่าสิพกเหี่ยวอักเสบแล้วบ่จัก
ใช้บาทนี้เงียบๆได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิอวยพรกันนะบาทนี้เนาะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะมันอ่าออกแนวเฮฮาพี่น้องเอ้ยก็
<laughs> แม่นแม่นแม่นเพราะว่ามีแต่ลูกแต่หลาน
มีทั้งคำสุภาพแน่บ่สุภาพแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเว้าเว้าหัวม่วนกันเนาะ
โดย อืม อันนี้
มันยังบัดนี้คือเบี้ยวแท้บัดนี้
บ่จันชาแนล
โอ้
ว่าแบบสามารถแปะได้เลยเนี่ย เออ ได้บ่
แบบเป๊ะจะภาคนั้นเป็นพีดิฟได้บ่เตียง เนาะ
จักมันยังก็แล้วเพิ่นเฮ็ดให้เฮามาแบบนี้เนาะ บ่จันชาแนลเด้อ เนาะ
แม่นแม่น เริ่มแล้วบาดนี้ ภูเขาไฟเริ่มระเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ๋อโธ่
อ่าตัว
ว้าวมาจูดไฟได้วันนี้
โอ้ บ่าวจัน Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออเอาเพลงกูมี
เนาะเพลงเข้าไปใช้บาทนี่
เออเอาเด้อ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. เอ้าบาทนี่ค่อยลงค่อยลงแล้วบาทนี่ Birthday to you.
เอาสี่ร้อยล้านพอเด้อบ่จัน
เอา หมดเบิดอยู่บ่บาทนี่หลายเด้เนาะ
อันไหนก่อนเนาะนี่เนาะ ยาวเลยเนาะ
ตอนน้อยหาใหญ่ก็ได้
ให้ให้เป้าที่เดียววะนี่
ฮะ
เป้าที่ เดียวเลยเนาะ
เจ้าเจ้าถาม
<laughs>
ถามเรื่อยไรไฟเทียนสิรับเองนะ
เออเนาะ
เออเออ
โอ้ลมแห้งดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาธุเนาะ อ่า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะบาดนี้สุขภาพเข้มแข็ง เจริญเนาะบาดนี้หุ่งเฮืองแม่นคืดเงินให้ได้เงินเนาะบาดนี้คืดทองให้ได้ทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะอ่าขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะให้บ่าวจันเพิ่นร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคนเนาะทั้งในครอบครัวเฮือนซานเพิ่นเนาะฮะโอ้อันนี้ก็เพิ่นมาเผาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยากแล้ว <laughs> เนาะ จังไดบาดนี้ให้แล้วบาดนี้โอ
อยากนอน้
อยากนอนเลยเนาะ
เออ
ให้เอเอเออยู่
ไข่บอตามอยากกินขนม
แม่ แม่
ว่าดอกเนาะบ่ต้ากินหน่อยเดียวนึงก็ได้ <laughs> โอ้เพิ่นก็สิ กินเค้กแล้ว อ่าบ่ต้าก็มากินซอยเนาะเพื่อนพี่น้อง <laughs> มากินเป็นหมู่
อันนี้ก็มากินเป็นหมู มาแจมนำ
สามีก็มักอยู่บ่ฮะ
เค้กบ่
แม่น
หมักเมิดขนมหวานหมักเมิด่
เอ อมักอยู่เนาะ
แม่น
โดยบัดอันวันเกิดสามีได้มื้อใดจ๊ะ ฮะ มื้อใดมื้อใดฮะ
ลืมอ่ะ
ใกล้ใกล้สิฮอดแล้วบ่นี่เนาะ
ไกลอยู่เดือนหน้าเนาะเดือนสิมา
อ่าบอกพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซีเพิ่นนี่กว่าเนาะบางทีอ่าเพิ่นยังบ่ทันฮู้ได้จ้ะเนาะ
โอ้วัน
บ่ต้าก็ฮู้แล้วเนาะบ่ต้าเว้า <laughs>
วันที่สิบสองเดือนเจ็ดสิมาแล้วเนาะ
เอาวันที่สิบสองเดือนเจ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นเดือนอ่ากรกฎาคมบ่เนาะหรือว่า
ยังบ่โดน แม่น กรกฎาคม
เนาะน่าสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องวันที่สิบสอง
เขาก็บ่จักเนาะว่า
อยากได้หยังมื้อวันเกิดนี่ ฮะ อยากได้หยังขนมช็อกโกแลตก้อนหนึงพอบ่โอ้
อ่า เอาเค้กช็อกโกแลตก้อนหนึ่งก็ได้
เอาเค้กช็อกโกแลตก้อนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาน้ำใจ
แม่กับบ่าวต้าเอง
มีน้ำใจเนาะ
แม่เพราะว่าบ่าวต้าเองก็บ่เคยมีของขวัญอีหยังให้เพิ่นอ่าจักปีดอกแม่พี่น้องก็มีแต่ซื้อเค้กซื้อหยังเนาะแล้วก็ซื้อ ลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นซื้อหยังมาย่างมาปิ้งสู้กันกินพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่เขาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตนะ
ก็บ่เคยแบบจัด
ที่จริงก็บ่ได้เคยจัดดอกมีแต่เพิ่นซื้อไปไฟบ่วันนั้น
บ่เคยแบบว่าจัดใหญ่โตเทื่อเนาะมีแต่ เพราะว่าผูกแขนเล็กน้อยนะ
ให้ พ่อพ่อแม่ในเฮือนแล้วก็กินข้าวกินน้ำน้ำกันเท่านั้นล่ะบ่ได้บอกพี่บอกน้องหยังดอกคนในเฮือนเอง
ขอเพียงแต่อยู่ดีมีแห้งพ่อแม่พี่น้องเลยส่วนบ่าวต้าเองพูดเลยปีหน้าพูดเลยเนาะ
ต้นปีว่าผ่านมาแล้วเนาะ
ผ่านมาแล้ว
บ่าวต้าเฒ่ามาหลายปีแล้วผ่านมาแล้ว
แต่บ่าวต้าก็ถึกในช่วงปีใหม่เลยเด้พ่อแม่พี่น้อง
วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเลยเนาะ
นี่
พอดีถึงปีใหม่สากล
เลยพี่น้องเลยเนาะเข่าระบาดนี่พ่อแม่พี่น้องเลย เนาะบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขออนุญาตกินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่าวต้ายังกินหลายจังเนาะ <laughs> ก็เป็นได้แม่กินข้าวแล้วบ่แม่เนี่ย กินข้าวแล้วบ่เออกินแล้วพุ่นน่ะเนาะก็ถือว่ามามื้อนี้ก็เนาะลูกหลานแล้วก็ อ่าหลายคนนะบรรยากาศทางเพื่อนทางชานเพิ่นก็แซวแซวอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ เนาะ เบา โดยบ่เตียงเพิ่นว่าจำจำบ่แซ่บมันจะปากได้เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับมือด้วยเนาะ <laughs> เพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับมือ
เองได้มื้อนี้
โดย ก็คือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่หลายใหญ่ห่างลองซีมเบิ่งก่อนดูดิเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งซีมเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งขอขออนุญาตลงมือก่อนหมู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮะ โดย ซีมเนาะซีมสีมืออ่ะบ่แซนเพิ่นเอ้ยบ่เตียงเนาะ <laughs> ซีมสีมือบ่บ่เตียงโอ้ย เนาะเนาะ พอไปน้ำบ่เอ็นแซนดูโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่เถอะ มาบ่แซนมา มาไว้มาไว้
เข้ามาพี่
เข้ามาเข้ามาเนาะ อ่า ยับง่ายใส่สวยเข้ามาเอากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแท้บ่ท่านี่
เป็นแต่แซ่บบ่บ่แซ่บลองชิมอยู่ ลองชิมให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูดิ
ต้มไก่บ่เตียงบ่ต้มนี่แกงไก่บ่มี
เมนเดียวกันเบิด
สดเลยสดเลย สดเลย อืม
โอ้แซ่บเลยบ่ท่า
แซ่บบ่
ขนาดเลย
บ่ บ่แสนกับป้าบวงไงไหน
ลูกสาวค่อยนอน
ข้าวใช่ไหมน้องเอ้ย
ป้าบวงไงได้เอ้ยเนาะ
ข้าวแห้งกันต่อ
ว่าได้ก็ได้
อ้าวญาติกินข้าว
ไปมาแต่เรื่องมาแต่เรื่องแต่ยังไม่ได้ เฮ็ดหยังเลยนะ
ครับ
แซ่บเลย
โอ้ยลืมใส่น้ำปลาเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจางอะนะชิมมันก่อนเด้อชิมมันก่อน
นี่ก็ไปซอยเพื่อนบุญเขาเจ็บหัวซ้ำเลยเอา
โอ้อันนี้เค้กเพิ่นแล้วบ่ตัวพ่อบ่ตา
หืม
บ่ตากินแล้วบ่
ไปซอยเวียกเพิ่นบุญเขานี่ก็หลายอย่างก็
กินแล้ว คำหนึ่งก็แบบของอยู่ของกินก็ต้มไก่แน่เนาะแล้วก็ปิ้งปลาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็
มีแต่แนวแซ่บๆต้มไก่
แม่นพิซซ่ามื้อนี้เนาะ โดยแซ่บเลยแหละมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็พิซซ่าเนาะบ่าวต้าก็บ่เคยกินจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง จังได๋
ยินแต่ว่า
ลองซีมอะ
บ่จิตชิมเบิ่งแล้วบ่นี่ฮะ
ยินแต่ว่าน้องน้องน้ำเพชรอยากๆบ่ตา
เบิ่งเนาะ
ตอนนั้นน่ะน้องน้ำเพชร
เบิ่งเนาะเดี๋ยวอันสิอ้างพ่อแม่พี่น้องเพิ่นหั่นบ่แซนก็ห่วงอยู่นี่อุ้ยพ่อแม่
ใส่ซอส
เอาสิใส่
พี่น้องเอ้ย
ให้
นี่ให้นี่
เนาะอุ้ยอยู่หึนเด้เนาะ
เพิ่นว่าบ่ใส่ให้เพิ่นว่าบ่แซ่บเด้อ
เพิ่นผู้อยาก
<laughs> บ่หยอกดอกแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งเบิ่งอ้างก่อนได้เนาะบ่เคย
โอ้ยเอาถาดน้อยมันสิเฮีย
โดย บ่เคยกินจักกะเทื่อพ่อแม่พี่น้อง ปอโทบุญปากของบ่าวต้าแล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ กาสามีก็เคยกินอยู่บ่พิซซ่านี่ ฮะ
เคยอยู่แต่บ่รู้ว่ารสชาติสิต่างกันกับร้านที่ไอเต็กหรือบ่เนาะบ่รู้อ้ายเลาสั่งมาแต่ไส
เอามันก็ตัวถาดราคาถูกก็แบบนึงเนาะถาดราคาแพงก็แบบนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็
แม่นแล้วตามอิงตามราคา
ขอขอให้เนาะเจ้าของวันเกิดเพิ่นก็คือบ่าวจันนั่นแหละมื้อนี้เนาะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็รวมถึงครอบครัว
โดย ข้างหลังหั้นนะ
อ่าเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ผู้บ่าวจิตก็กินแยมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่เนาะ
กินเยี่ยมหมู่ยังเว้าบ่แล้วผู้บ่อยากนำนี่ไว้
โดย <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวต้าก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ปิดคลิป
เนาะเป็นจังได๋เจ้ามีอิ่มบ่มื้อนี้
จั่งใดอิ่มแน่นท้องแฮง
อิ่มบ่ ฮะ บ่เตียงเพิ่นเซลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนังคนละแจ้บ่
<laughs> บ่เตียงเพิ่นเซลอยู่เนาะ
ไอ้ยาว
โดยแต่อันเนาะขอบใจบ่เตียงเพิ่นมื้อนี้
โดย
เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บขนาดแซ่บบ่เตียงเอ้ยเกลี้ยงแซะเลยเนาะ
เซฟต้มไก่แซ่บแฮงมื้อนี้
ฮะ บ่พอดีแล้วแต่เป็นจังได๋คือใส่สูตรมักนาวเนาะอันนี้สูตรต้มยำบ่นี่ฮะโอ้สูตรต้มยำเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็พุ่นได้สูตรมาแต่ไทยพุ่นเลยเนาะบ่เตียงเพิ่นก็ได้ถือว่าเป็นคนเฮ็ดกินแซ่บพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง
นัวแก่นัวแก่ สูตรต้มยำเพิ่น
ก็มื้อนี้ถือว่าบรรยากาศเนาะอ่าทั้งในงานอ่าวันเกิดของบ่าวจันเพิ่นก็ ถือว่าคนก็หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คึกคืนดีเนาะมีแต่พี่แต่น้องนะ
มีแต่พี่น้องกันเอง
อ่ามาตุ่มมาโฮมอ่านำกันหลายผู้หลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะบ่าวต้ากับผู้เคยเห็นก็มีผู้บ่เคยเห็นก็มีเนาะกับมื้อนี้ก็ได้ฮู้จักเนาะอ่าก็ได้ฮู้จักได้เห็นหลายคนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสามีก็เคยเข้ามาดูอยู่บ่บ้านโคกใหญ่
โดย ก็ มาดูอยู่เนาะ
เอา
เพราะว่ามีแม่ฮักอยู่นี่เด้ก็มาอยู่มีบุญมีงานหรือบ่ก็เข้ามาเล่นมาหัวนำเพิ่นอยู่
เอาโดยโดย เจ้าเจ้าเนาะ
โดย
ก็โอเคฉันพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็กินอิ่มแล้วกันเนาะก็คือสิได้ขอจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
โดย
เนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะวันเกิดบ่าวจันเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเนาะมีสุขภาพอ่าเข้มแข็งเนาะอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮ็ดหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้เพิ่นรุ่งเพิ่นเรืองเนาะให้เจริญขึ้นไปเมื่อหน้าเนาะรวมถึงเนาะอ่า
โดย
อ่าเมียเพิ่นแล้วก็ลูกๆเนาะคนในครอบครัวเฮือนซานเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแม่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะโดยโดยก็จังได๋บัดนี้ก็อ่าสิได้เมื่อบ่เฮาก็หรือว่านั่งจักหน่อยก่อนเนาะ
นั่งแอนั่งลมพอดีจักหน่อยก็สิได้กลับแล้วเนาะ
โดยโดยแล้วก็ แม่นเพราะว่าก็บ่อยากอยู่เดึกอยู่หยังปานใดนะเพราะว่าบ้านก็ไกลแน่เนาะ
โดย
โดยอ่ะจบคลิปเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะที่ว่าคอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้อ่าตลอดเนาะสามีก็เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่นะ
ถามหาอยู่บ่
อยากเห็นแม่นอยากเห็นสามีเพิ่น
โดย
อ่าออกคลิปนำแน่กว่าเพิ่นว่าเนาะก็มื้อวันอาทิตย์พุ่นแหละเนาะโดยมื้อวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็
แม่นวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์ก็
อ่าพักงานบ่มื้อนี้
อ่า ลางานเนาะมาซอยเวียกอ่าเพิ่นเฮ็ดบุญแจกนำบ้านหั้นล่ะเลยมาซอยเวียกเพิ่น
โอ้ โดย เจ้าเจ้าเจ้าโอเคฉันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าสิได้ขอจบคลิปไปเด้อเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายเนาะ